เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม
วิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงในระดับพื้นที่ อำเภอ ตำบล หมู่บ้านที่ติดชายทะเล และแผนงานในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีประกอบด้วย แปด อำเภอ เก้าสิบสาม ตำบล หกร้อยเก้าสิบแปด หมู่บ้าน หนึ่ง อบจ สอง เทศบาลเมือง สิบสาม เทศบาลตำบล หกสิบเก้า อบต.มีพื้นที่ประมาณ หกพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งสามแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของภาคกลาง มีอาณาเขตติดต่อจังหวัดใกล้เคียง และประเทศเพื่อนบ้านดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี และอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทิศใต้ติดกับอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทิศตะวันออกติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา พื้นที่ชายทะเลของจังหวัดเพชรบุรีประกอบด้วย สี่ อำเภอ สิบสอง ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้าน ประกอบด้วย อำเภอเมืองเพชรบุรีจำนวน สอง ตำบล สี่ หมู่บ้าน อำเภอชะอำจำนวน สอง ตำบล ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน อำเภอบ้านแหลมจำนวน เจ็ด ตำบล ยี่สิบสอง หมู่บ้าน อำเภอท่ายางจำนวน หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้าน จังหวัดเพชรบุรีได้ประกาศจังหวัดเพชรบุรีเรื่อง การพิจารณาพื้นที่เป้าหมาย การพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคง ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะอนุกรรมการจัดทำแผนงานด้านความมั่นคงจังหวัดเพชรบุรี ได้สำรวจ วิเคราะห์ และพิจารณาพื้นที่เป้าหมาย การพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคง รองรับการเสนอโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เป้าหมาย และภารกิจ ที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย แปด อำเภอ สี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน ลงประกาศณวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แผนงานในพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบุรี ชื่อโครงการ เพชรบุรีเข้มแข็ง รัก เทิดทูนชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แหล่งงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง เสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบัน และบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน คนเพชร ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดเพชรบุรี หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ ที่ทำการปกครองจังหวัดเพชรบุรี ชื่อโครงการ ก่อสร้างถนนลาดยาง สายแยกทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด ถึงบ้านบ่อแขม งบประมาณ สี่สิบ ล้านบาท แหล่งงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงาน ก่อสร้างถนนลาดยาง เอ ซี สาย แยกทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด ถึงบ้านบ่อแขม กมที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ขีดสองบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง สอง กิโลเมตร พื้นที่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อยู่ระหว่างดำเนินการ สัญญา สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุด เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ แขวงทางหลวงชนบทเพชรบุรี ชื่อโครงการ ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อย ส่งเสริมการท่องเที่ยว Art of Salt งบประมาณ แปดแสน บาท แหล่งงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงาน จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว Art of Salt ประติมากรรมเกลือ ในพื้นที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งครั้ง สามวัน กำหนดจัดงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรี และที่ว่าการอำเภอบ้านแหลม ชื่อโครงการ ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อย ปั่นตามลมชมนาเกลือ งบประมาณ สี่แสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แหล่งงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงาน จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ปั่นตามลม ชมนาเกลือ ในพื้นที่ตำบลบางตะบูน บ้านแหลม บางขุนไทร บางแก้ว และแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งวัน กำหนดการจัดงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรี และที่ว่าการอำเภอบ้านแหลม ชื่อโครงการ อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อความสมดุลแก่ระบบนิเวศ งบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท แหล่งงบประมาณ งบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงาน ขุดคูคลองส่งน้ำทะเล เข้าพื้นที่แปลงปลูกป่าชายเลน และสร้างแหล่งน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ พื้นที่ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สาม